ว้าว ข้างบนมีโรงหนังด้วยครับ สวยงามจริงๆครับ ตกแต่ง ที่นี่โลตัสบางกะปินะครับ โรงหนังสวยงาม
สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้เรายืนอยู่บนสกายวอล์กบางกะปิครับ สกายวอล์กอันยาวเหยียดของย่านบางกะปิเลยครับ
จากสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีบางกะปินะครับ ยาวไปจนถึงสถานีสี่แยกลำสาลีครับ
สกายวอล์กนี้ยาวมากมาย ข้างหน้านี้ก็คือ โลตัสบางกะปิครับ เป็นห้างโลตัสเก่าแก่ย่านบางกะปิ อันนี้ก็คือคลองตาหนัง ฝั่งทางนี้ก็คือเดอะมอลล์บางกะปิ วันนี้เราจะพาเข้าไปชม โลตัสบางกะปิกันครับ ยังไม่เคยเข้าสักทีนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาไปชม โลตัสบางกะปิกัน มีทางเชื่อมให้เรียบร้อยครับ สะดวกสบาย ฝั่งทางโน้นก็คือแยกแฮปปี้แลนด์ เราจะเดินไปชมข้างล่างก่อนนะครับ แล้วขึ้นมาข้างบน นี่คือสกายวอล์กเชื่อมเข้าห้าง ขวามือก็คือบันไดเลื่อนให้ขึ้นครับ ขึ้นอย่างเดียว สำหรับลงเราต้องเดินลงบันไดนี้ครับ ชั้น 2 มีร้าน DIY ด้วยครับ แม่ร้านนี้รู้สึกว่าจะมี ทั่วกรุงเทพแล้วนะครับนี่ DIY ของสัญชาติมาเลเซียนะครับ ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างเบ็ดเสร็จทั่วไป กำลังได้รับความนิยม ข้างหน้านี้ก็มีร้านค้าครับ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหารก็มีร้านโทรศัพท์ก็มี ร้าน KFC ครับ ทางเข้า แมคโดนัลล์ ยังครับ ข้างล่างนี้ก็ มีร้านโทรศัพท์อ๋อ จะมีขายโทรศัพท์มือสองนะครับ ร้านซ่อมมือถือนั่นเองครับ โอ้รู้สึกว่า กว้างใหญ่หลายร้านเลยครับ ร้านแบนาน่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น 2 กันครับ บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ มีโปรแกรมหนังด้วยนะครับ ในนี้จะมีโรงหนังด้วย ชั้นสองก็มีร้านขายเสื้อผ้า ทั้งมือหนึ่งมือสอง นี่ก็มีธนาคาร ร้านสเต็ก เคตาเฟ่ร้านอาหารครับฝั่งนี้ พิซซ่า คาเฟ่อเมซอน นี่ครับโรงหนัง เมเจอร์ซีนีเพล็กเจอแล้ว เป็นห้างแค่2ชั้นแต่ก็มีโรงหนังนะครับ สโนไวท์ มังกรหยก ร้านตู้จุ่ม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูโรงหนังกันครับ ตกแต่งได้อย่างสวยงาม ตามสไตล์ของเมเจอร์แหละครับ เราก็ขึ้นมาถึงชั้นโรงหนังแล้วนะครับ ตกแต่งสวยงามมาก สำหรับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ของโลตัส มีทั้งหมด 10 โรงด้วยกันนะครับเนี่ย นับว่า เป็นโรงหนังใหญ่เหมือนกันครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ